สวัสดี ครับทุกคนครับวันนี้นะครับอยู่กับพี่ภู smartbrain นะครับในช่องคณิตทางด่วนนะครับวันนี้นะ ก็เห็นอะไรไหมเห็นอะไรใหม่ๆไหมพริ้งนะครับก็คือกรอบไลฟ์ใหม่ของเรานั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพจท่านจ๊อบด้วยนะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับการทำกรอบไลฟ์ให้บอกกับพวกเรานะครับโอเคไหมถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะติดตามนะครับเกี่ยวกับการ cast เกมวิดีโอเกมอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถติดตามได้ที่เพจท่านจ๊อบเลยนะจะมี trick การเล่นเกม Tales Runner ให้กับน้องๆนะครับใครที่ชอบเล่นนะครับสาย Tales Runner ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับโอเคเปล่าไปติดตามเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเรื่องเซตกันโอเคไหมนะครับ พร้อมกันหรือยังนะครับ เรื่องเซตเนี่ยนะครับจำเป็นมากเลยนะสำหรับน้องๆม.4 นะครับทุกคนต้องเรียนเลยโอเคเปล่านะครับ มานะครับ เราได้พูดเรื่องเซตกันไปทั้งหมด2 EP แล้วใช่ไหมนะครับครั้งนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่เป็น EP ที่เท่าไหร่ครับเป็น EP ที่3โอเคเปล่านะครับเป็น EP ที่3นะครับครั้งนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสูตรอะไรน้องสูตร เซตนั่นเองโอเคนะครับสูตรเซตนั่นเองโอเคไหมสูตรเซตจริงๆนะครับถ้าเกิดน้องไปท่องนะครับ สูตรเซตเนี่ย หลักๆนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรโอเคไหมนะครับถ้าเกิดที่โรงเรียนน้องอาจจะได้ท่องเพิ่มมาหน่อยสักประมาณ10สูตรอะไรอย่างนี้ นะครับเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็ต้องการให้น้องเป็นแบบว่าอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์นะครับแต่วันนี้นะครับพี่ไม่ให้น้องท่องสักสูตรเลยนะครับพี่ไม่ให้น้องท่องสักสูตรเลยนะครับเพราะว่าพี่จะสอนเทคนิคนะครับการใช้แผนภาพดูโจทย์แนวสูตรเซตพวกนี้โอเคเปล่านะครับการใช้แผนภาพนะครับ ไม่ได้ห้ามนะใครอยากเปรี้ยวท่องก็ท่องไปนะครับโอเคไหมนะครับซึ่งท่องก็ไม่ได้ยากมากนะครับ5สูตรเนาะถ้าเกิดเราไปเจอตีโกเนี่ยน่าจะประมาณ20สูตรได้นะครับเราก็ไม่ได้เลี่ยงเรื่องการท่องสูตรนะครับท่องไว้ก็ดีโอเคไหมนะครับแต่ไม่ท่องก็จะดีกว่าเนาะเผื่อลืมเนี่ยเราจะได้ใช้แผนภาพแก้ได้โอเคเปล่านะครับแผนภาพคืออะไรล่ะ แผนภาพก็คือที่พี่เคยบอกไปนะก็คือแผนภาพเวนออยอะไรเนาะเวนออยเลอร์นั่นเองโอเคเปล่านะครับซึ่งก็จะเป็นประมาณรูปแบบประมาณอย่างนี้นะครับก็จะมีเซต A กับเซต B อย่างนี้เซต C ก็จะมี3วงเป็นช่อง7สีเลยโอเคเปล่านะครับถ้าเกิดเซต2เซตนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหมนะครับเนี่ยแหละครับเรียกว่าแผนภาพเวนออยอะไรครับน้องเวนออยเลอร์โอเคไหมนะครับเราจะใช้แผนภาพนี้แหละครับในการแก้ ปัญหา สูตรเซตแก้ปัญหาโจทย์ที่เราต้องใช้สูตรพวกนี้ในการแก้นะเราจะใช้แผนภาพแทนนะเราจะใช้แผนภาพแทนโอเคเปล่านะครับซึ่งวิธีการแก้ไม่ยากเลยครับน้องแค่น้องสมมุติตัวสมาชิกเข้าไปนะครับปกติแผนภาพเวนออยเลอร์เนี่ยจะไม่มีสมาชิกมาให้ใช่ไหมโจทย์เขาก็จะไม่มีสมาชิกให้น้องครับแล้วก็ถามว่าไอ้2เซตนี้มันเท่ากันหรือเปล่าวะทั้งที่มันไม่มีสมาชิกให้อะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีสมาชิกให้นะครับวิธีการเราเลยก็คือเราต้องกำหนดสมาชิกเอง กำหนดไปเลยครับแต่ละช่องนะครับแต่ละช่องกำหนดลงไปเลยว่าสมาชิกช่องนี้เป็น1แล้วกันเป็น2หรือเป็น3หรือเป็น4อะไรอย่างเงี้ยกำหนดสมาชิกลงไปเองโอเคเปล่านะครับ พอกำหนดลงไปเองปุ๊บนะครับเรามาลองดูโจทย์กันเลยง่ายแค่นี้แหละครับน้องเรามาลองดูโจทย์กันเลยนะครับสีดำสีดำโจทย์นะครับโจทย์จะให้มันเป็นแบบไหนนะครับโจทย์นะครับข้อแรกนะครับเขาถามว่าข้อใดผิด ข้อใดผิด ข้อที่1 A ลบ A sec B เท่ากับ A ลบ B เนี่ยครับน้องอยู่ดีๆมาถามว่าไอเนี้ยมันถูกหรือว่ามันผิดนะ ทั้งที่เราไม่รู้เลยว่า A กับ B เป็นตัวอะไรใช่ไหมเขาไม่ได้ให้มาเลยใช่ไหมว่า A กับ B เป็นเซตอะไรถูกไหมอันนี้แหละน้องต้องใช้ บทนี้เข้ามาช่วยก็คือสูตรเซตแต่ว่าเราจะไม่ใช้สูตรเซตครับเราจะใช้แผนภาพเข้ามาช่วยโอเคเปล่านะครับแผนภาพเข้ามาช่วยเนี่ยเราก็วาดแผนภาพเวนออยเลอร์อย่างนี้เลยโอเคเปล่าเซต A กับเซต B เสร็จแล้วก็กำหนดสมาชิกให้มันปลอมๆเป็น1 2 3 4นะครับพอกำหนดเสร็จแล้วนะเราก็แทนค่าสมาชิกเลย แทนค่าสมาชิกเลยครับ A มีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง A มีสมาชิกเป็น1กับอะไรครับน้อง1กับ2โอเคไหมงั้น A ก็เป็น1กับ2นะเขียนไว้ก่อน A sec B ครับน้อง A sec B A sec B อยู่ตรงไหน A sec B อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม A sec B อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีสมาชิกเป็น2เขียน2เลย โอเคไหมนะครับแล้วก็ A ลบ B A ลบ B ครับ A ลบ B อยู่ตรงส่วนไหนของแผนภาพเนี่ย A ลบ B อยู่ตรงส่วนไหนของแผนภาพเนี่ยอยู่ตรงส่วนนี้ถูกไหม A ลบ B ก็คือเอา A ไม่เอาอะไรไม่เอา B ใช่ไหมเอาแต่ A ไม่เอา B ก็คือเลข1ใช่ไหมครับน้องนะครับ เขาถามว่า2ฝั่งนี้มันเท่ากันหรือเปล่าใช่ไหม ก่อนอื่นเราก็จับ A ลบกับ A intersect B ก่อน A ก็คือ1 2 ลบกับ A intersect B ก็คือ2 1 2 ลบ2ออกไปเหลือเลข1 1เท่ากับ1ไหมเท่ากันแสดงว่าข้อ1ถูกหรือผิดถูก จบโอเคไหมนะครับ ข้อ1ถูกข้อถามว่าข้อใดผิดงั้นเราก็ต้องไปดูข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปข้อที่2 A union B ลบกับ A เท่ากับ B A union B ลบ A เท่ากับ B จริงหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูครับ ลองดู A union B ใช่ไหมอันแรก A union B A union B ก็คือเอาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเอาทั้งหมดเลยทั้งหมดมีกี่ตัว ทั้งหมดมี กี่ตัวครับ3ตัวถูกไหม1 2แล้วก็3 A union B คือตรงนี้ใช่ไหมทั้งหมดเลยก็ตอบ1 2แล้วก็อะไรครับ3โอเคไหมนะครับต่อไป A ครับน้อง A มีกี่ตัว A มี1 2เหมือนเดิมใช่ไหม A มี1 2นะครับแล้วก็ B ก็มี3กับ2ฝั่งนี้ก่อนนะคิดฝั่งขวาก่อนนะฝั่งเนี้ยฝั่งใกล้ๆเลข2นะ <laughs> นะ A union B ลบกับ A นะครับ A union B ลบกับ A ก็จัดการเลยน้องนะครับ A union B ก็คือ1 2 3ลบกับ A ก็คือ1 2ก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้3ตัวเดียวโอเคเปล่าลบ2ออกไปลบ1 2ออกไปนะ เท่ากับ3 2 3เท่ากับ3 2ไหมไม่เท่าใช่ไหมขาดอะไรไปขาด2ไปแสดงว่าข้อนี้ผิดหรือถูก ผิดโอเคไหมข้อนี้ก็ผิดเขาถามว่าข้อใดผิดงั้นเราก็ตอบได้แล้วใช่ไหมว่าข้อนี้ โอเคไหมนะครับแต่ว่าเรามาทำเพื่อความรู้เนาะงั้นเราก็ทำต่อไปอีกสัก2ช้อยก็ได้นะครับทำต่อไปนะครับให้จบเลยดีกว่านะ3นะถ้า A intersect B เท่ากับเซตว่าง ไอ้สีดำสีดำนะครับสีดำชูเวฟ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับ แล้วนะครับแล้วนะครับแล้วนะน้องเปิดชี้ตามพี่ไปได้เลยนะครับแล้ว A sec B เอ้ยไม่ใช่ A เป็น subset B complement และ B เป็น subset A complement ถ้า A sec B เป็นเซตว่างแล้ว A เป็น subset B complement และ B เป็น subset A complement อะไร complement ไหมใช่ไหม complement ไหม ใช่ไหมครับ โอเคเปล่าข้อนี้ทำยังไงเอ่ย ข้อนี้ อันเนี้ย น้องต้องรู้ก่อนว่าถ้าเกิดมีคำว่าถ้าแล้วมานะถ้าเกิดมีคำว่าถ้าแล้วมานะ ตรงก่อนแล้วตรงหลังถ้าเนี่ยเขาจะให้เป็นสิ่งที่เขาให้เป็นสิ่งที่โจทย์เขาให้นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นสิ่งที่โจทย์เขาถาม โอเคเปล่านะครับเขาบอกมาว่า A sec B เนี่ยเป็นเซตว่าง A sec B เนี่ยเป็นเซตว่างแสดงว่า2เนี่ยมีไหม2เนี่ยต้องไม่มี เสร็จแล้วก็ถามว่า A เป็น subset ของ B prime และ B เป็น subset ของ A complement เรียก complement ดีกว่าเนาะcomplement ไหมนะครับ A คือ A 1กากบาทไปแล้วเนาะก็เหลือแค่2ตัวเดียวใช่ปะ2เป็น subset ของ B complement ก็คือ1กับ4เอ้ยไม่ใช่2ถูกฆ่าไปแล้วก็เหลือ1ตัวเดียวสินะครับเหลือ1ตัวเดียว นะ1เป็น subset ของ1กับ4ไหม1เป็น subset ของ1กับ4ไหมเป็นใช่ไหมแสดงว่าอันนี้ก็ถูกป่ะอันแรกถูก อันที่สอง B เป็น subset ของ A complement ไหม B เป็น subset ของ A complement ไหมใช่ไหม B คือ3เป็น subset ของ B A A complement ก็คือ3กับ4เป็นไหม เป็นก็ถูก แสดงว่า2อันนี้ถูก งั้น คำตอบก็คือถูกนั่นเอง โอเคเปล่านะครับ เห็นไหมนะครับคำตอบก็คือถูกนั่นเอง เนาะนะครับ โอเค ข้อ4ข้อ4ถ้า A เป็น subset B เท่ากับ A แล้ว A เป็น subset ของ B ไหม นะครับ A intersect B เท่ากับ A แล้ว A เป็น subset ของ B ไหมใช่ไหม นะครับ กรอบว่าไงเนี่ย กรอบก็คือ A กับ B ถูกไหม A กับ B A กับ B มีสมาชิกเป็น1 2 3 4 1 2 3 4 A intersect B เท่ากับ A แสดงว่า อะไร แสดงว่า A ต้อง A intersect B เท่ากับ A แสดงว่า A ต้องมีแค่ส่วนที่ intersect ตรงนี้ถูกไหม แสดงว่ามันต้องมีแค่ส่วนนี้ หมายความว่าตรงนี้ต้องไม่มี ตรงนี้ต้องหายไป เก็ตไหม A intersect B เท่ากับ A แสดงว่าตรงนี้ต้องถูกลบให้หายไป ลบเลยนะ ต้องถูกลบให้หายไป A ต้องมีแค่ตรงส่วนนี้ตรงเดียวเท่านั้น เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ แล้วเขาถามว่า A เป็น subset B ไหม A ก็คือ2เป็น subset ของ B ก็คือ2กับ3 2เป็น subset ของ2กับ3ไหมครับ เป็นใช่ไหมแสดงว่าข้อนี้ก็ถูกใช่ไหมเพราะ2อยู่ใน3 2อยู่ใน2กับ3ไงโอเคเปล่านะครับ นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสูตรเซตนะโอเคไหมนะครับในแค่นี้เองนะครับวิธีการทำก็แค่เปลี่ยนเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์ก่อนโอเคไหมครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับหวังว่าน้องๆจะ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจอะไรนะครับก็สามารถมาสอบถามพี่ได้เลยนะครับที่แชทเพจนะครับ Facebook เพจก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น inbox ก็ได้หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะโอเคไหมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนและเพราะว่าไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไป ก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ